โอ้ สุดยอดแล้ววะ คันแรกครับคันแรกครับที่กล้าไปครับโอ้โห นี่คือฝนตกเมื่อกี้นะครับ เราต้องรักษาดินแข็งไว้นะครับห้ามถลายไปที่ดินที่
มวยตัดเลย
เปียกๆนะครับ อันนั้นมันพักหน้าจอ เนี่ยครับ คันแรกที่มานะครับถมใหม่ครับไม่มีใครกล้ามานะครับ ขับเร็วไม่ได้ครับขับเร็วก็จะสไลด์ลงข้างทางนะครับ เราจะค่อยไปช้าๆนะครับ นั่นครับลื่นแล้วครับล้อหลังลื่นแล้วครับ อ๋อรถเจซาโคตรเพี้ยนเตี้ยตรอยใจ
อืม ยก อยู่จันไปอยู่เชฟปรึก
1 กิโลนะครับ
1 กิโล
เนี่ยนะครับ เราต้องค่อยๆไปนะครับไปเร็วไม่ได้นะครับ มันจะสไลด์ลงข้างทางนะครับ
ពោះផង มันจะเป็นเตียบเอ้ย มันลบไอ้กันนอกนาลีเซนเนาะ
ฮะ เอาแล้วไปยังไงได้
ก็นั่นแหละ
โอ้อะไรวะอุตส่าห์มาตั้งไกล ถอยยังไงได้อะ โอ้ทหาร ยังยาว
อ๋อก็ได้เนี่ยละกี่ ความเคยโมเนี่ย สบัดไอ้นี่
บัดไง โอ้โห มาถมอย่างนี้แล้วเราจะกลับยังไงอ่ะ
ขุดวางท่อแค่มาถม
เสียเวลาเลยเนี่ย
เออ เจอวางท่อเสร็จแล้ว
วันก่อนเราผมวิ่งได้ไง
เออ
โอ้โห ไปได้ไหมนะทางนู้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคย ใช้เส้นนี้
แม่งโคตรตื่นเต้นเลยอะ
4คูณ4ตัวบ้านเยอะแต่โต1 กิโลครับ ว่าซอยแต่แล้วนะครับว่าซอยแต่
ซอยตันครับเจอซอยตัน
อ๋อ
โอ้ขุดทำท่อ มึงเอ้ย
น้ำไหลไม่ไป
เราจะกลับรถยังไงนี่ <laughs> เสียเวลาจริงๆเลยตกของคลองบ้านเอง เนี่ยครับเจอ โอ้โหครับ แล้วเราจะกลับรถยังไงครับ